สวัสดีค่ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยก่อนนะคะพยัญชนะไทย44ตัวกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระคัง งงูจอจานชอชิงชอช้างซอสโซชอเชอยอหญิงดอชะดาต่อประตักถอฐาน ทอนางมุนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กตอเตา่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลา พอพึ่งฝอฝาพอผา,านฟอฟันพอสัมภามอมายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนสอสลา สฤษีสอเสือหอหีบรอจุลาออาหอนกคู่ต่อไปนะคะสระไทยอ่ะตัวแรกสระอส,สระอาสระอีสระอี サระอสระือสระอูสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอ สระเอสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอัวสระอัวสระอําสระไอไม้หมวนสระไอไม้มาลายสระเอาหรือ หรือลึอหรือ,รอไมเอกไม้โทไมตรีไม,ไมจัตวาสาลาโอ,โอกโอโก ขอโอโขขอโอโขงอโองโจโอโจชอโอโฉชอโอโฉ Sao so Do o do -o to Ta o tao tho Ta o tao tao o tao o -no. 宝哦宝哦，婆哦婆，佛哦佛，婆哦婆，佛哦佛，摩哦摩，哟哦哟。 รอโอโลรอโอโลวโอโวสอโอโสหอโอโหอโอโอหอโอห สระแออ่าเด็กๆพูดตามสิคะสระแอกเอแอแกขอแอแขขอแอแขงอแอแง จอแอแจชอแอแฉชอแอแฉซอแอแฉดอแอแดตอแอแตถอแอแถ ทอแอตแอนอแอแนบอแอแบปอแอแปผอแอแผฝอแอแฝพอแอแป ฟอแอฟมอแอแมยอแอแยรอแอแระอแอแรวอแอแวสอแอแส หอแอแหออแอแอหอแอแหสาระอูขออูข e ูขออูค e ูจออูจ e ู chó u chu, ngò u ngu chó u chu, so u su no u nu do u du to u tu ทออูถูทออูถูนออูนูบออูบูปออูปูภออูพูฟออูฟู อูมูยอูยูรออูรูลออูลูวออูวูสออูสูหออูหูออูอู ฮูฮูสระอีสระอีอีอีปออีปีวออี วิลออิลิอีกรอบนะคะอออิอิปออิปิวออิวิลออิลิสออิสิ มออิมิทออิทิลออิลิอีกหนึ่งรอบนะคะสออิสิมออิมิทออิทิลออิลิ บอิบิดออาดาบิดาโมอะมะลออิลิมะลิกออะกะปออิปิ กะปิโนอานาลอิลิกออากานาลิกากอากะทอิทิกะทิ อีกหนึ่งรอบนะคะบออีบิโดอาดาบิดามออะมะลออิลิมะลิกออะกะปออิปิ กะปิโนอานาลออิลิกออากานาลิกากอากะทออิทิกะทิ ระอากออากาขออาขางออางาชอาอชาตต ทออาธานอานาหออาหาปออาปามออามา ยออายารออาราโลอาลาโฮอาหายี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะพไพใช้ของคอไฝ่ใจเอาใส่หอมิลหลงไหลใครขอดูจะใครลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่ยอยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบาถือใย,ยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล้าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบหมวนจำจงดีสิบสองปีนักกษัตริย์ปีชวดหนู ปีฉลูวัวปีขานเสือปีเถกระต่ายมะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็ก ปีมะเมียหมาปีมะแมแพะปีวอกลิงปีระกาไก่ปีจอสุนักปีกุล หมูวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูในป่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ